ดัมเบลคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่นี่คือทุเรียนภูเขาไฟจากไร่วรปรัชญ์นะครับ ที่เห็นมันแตกๆนี่ไม่ใช่เพราะมันหล่นนะครับ มันเป็นเพราะว่าผมตั้งใจ ที่จะปล่อยให้มันแตกเพื่อจะพิสูจน์เนื้อว่าเนื้อมันจะเละหรือเปล่า ด้วยความที่เราตัดแก่จัดถึง 90% ของทุเรียนนะครับทำให้เนื้อเปลือกของมันสุกงอม เรามาพิสูจน์กันเลยว่าเนื้อข้างในมันจะเละหรือเป็นเนื้อพรีเมียมอย่างที่คุยไว้หรือเปล่าแก่จัดขนาดไหนเพื่อนๆดูเอาครับ ไม่ต้องใช้มีดกันเลย ใช้มือเปล่าปอกได้สบายๆ เนื้อสวยเชียวเนื้อร่อนมากไม่ติดเปลือกเลย เพื่อนๆดูนะครับ เหลืองน้ำตาลแป้งมาครบเลยครับเดี๋ยวเราจะลองใช้มีดปาดเนื้อดูนะครับว่ามันจะสวยงามอย่างที่คุยไว้หรือเปล่าคอยดูนะครับเพื่อนๆชืบสวยมาก ด้วยความที่เนื้อยังแน่นไม่เละเพื่อนๆดูนะพิสูจน์พร้อมกันเลย เนี่ยดูสิยังมีความเหนียวของเนื้ออยู่เลย เม็ดสีเข้ม เนื้อข้างในยังไม่เละอย่างที่คิดนะครับเรามาดูในส่วนอีกซีกที่เหลือกันบ้างนะครับ นี่ใช้มือแหวกเลยนี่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 สวยงาม ดูเนื้อนะครับ เหลืองน่าทานมากๆเหมือนเดิมนะครับ พูร่อน ไม่ติดเปลือก เยี่ยมจริงๆ สวยงามสวยงาม ปาดเนื้อพิสูจน์กันเลย ชืบโอ้ยน้ำลายไหล เพื่อนๆดูนะครับ สวย เพื่อนๆว่าไงคิดว่ายังไงครับ กับทุเรียนที่สุกงอมขนาดนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับทุเรียนรุ่นนี้เปลือกจะบางมากบางจริงๆ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆเราจะปาดเนื้อมันให้ครบทุกภูนะครับ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเนื้อพรีเมียม ยังคงความเป็นเนื้อพรีเมียม ในขณะที่ลูกไม่สุกงอมจนเกินไป เพื่อนๆดูสิครับ อลังการมากๆสุดยอดจริงๆ มาแถวสุดท้าย พิสูจน์ให้เห็นกันจะๆไปเลย ดูความงดงามของ ราชาภูเขาไฟ เอาละครับได้เวลาแหวกภูสุดท้าย ชิบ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 เนื้อแน่นมากๆความรู้สึกนี่บอกมาถึงมือเลย ดูกันครับ ด้วยความที่ทุเรียนแก่จัดนะครับ ความเหนียวของเนื้อพรีเมียม มันยังคงความเหนียว เห็นไหมครับ ไม่เละเลย เหลือเชื่อมากๆสมกับที่เกิดมาเป็นเนื้อพรีเมียมจริงๆ คนที่ชอบทุเรียนนี่ไม่น่าพลาดนะครับ นุ่ม ทั้งนุ่ม หวานน้อย แต่ถ้ารอถึงอาจอีก 2-3 วันทิ้งไว้อาจจะขมอาจจะมีขมบ้างนะครับ ขออนุญาตกินให้ฉ่ำปอด ขายทุเรียนมาเกือบเดือน ยังไม่ได้กินแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยสวยมากครับ ดูพูใหญ่ เหลือเชื่อจริงๆนี่แหละครับความเป็นเนื้อพรีเมียมของ ทุเรียนภูเขาไฟไร่วรปรัชญ์นะครับ ปีนี้ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลย เนี่ยขนาดสุกจนแกะคามือนะครับยังเป็น เนื้อยังแข็ง เนื้อยังแบบ นุ่มและแบบไม่มีความนิ่มไม่มีความเละเลยนะครับ อร่อยมาก ไม่ไหวแล้วครับ กินคนเดียวเกือบหมดลูกมันอร่อยจน ดูครับได้กี่เม็ด1 2 3 4 5 6 7 8มีเม็ดถึง8เม็ด น้ำหนักแค่ 2.5 เองนะครับ น้ำหนักทุเรียนแค่ 2.5 กิโลกรัม แต่ให้เนื้อเยอะมาก เม็ด กำลังดี ไม่ไหวแล้วครับโอ้ย อย่าลืมนะครับทุเรียนภูเขาไฟไร่วรปรัชญ์ปีนี้ ได้เนื้อพรีเมียม ปีนี้ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วปีนี้ทำเนื้อพรีเมียมได้อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
กดไลค์ กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องดัมเบลด้วยนะคะ บ๊ายบาย